เมื่อวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 11 ที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี คณะสาธุชนได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญด้วยการปฏิบัติธรรม และสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งบทสวดนี้ถือเป็นบทสวดที่สำคัญมาก เพราะเป็นบทสวดแรกในพระพุทธศาสนา มีบทนี้จึงทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะมีดวงตาเห็นธรรม ได้บวชในพระพุทธศาสนาเป็นพระภิกษุรูปแรก มีบทนี้จึงทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สามคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และมีบทนี้จึงให้กงล้อแห่งธรรมขับเคลื่อนพระศาสนามาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันนั่งสมาธิและอธิษฐานจิตแผ่เมตตา พร้อมทั้งรับผ้าไตรกฐิน ประจำปีพุทธศักราช 2563 เพื่อนำไปอธิษฐานจิตที่บ้าน ก่อนที่จะนำมาร่วมพิธีทอดกฐิน ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี โดยทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีจะปฏิบัติธรรมและสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรทุกวัน โดยเฉพาะในวันพระและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ